เวียน พี่น้องเราชาว YouTube ถ้าท่านเห็นบ้านไหน มีแค่คนเดียวสองคนนะท่านจะจอดอยู่นานเลย เราซึ้งน้ำใจตรงนี้คำพูดคำนั้น นะ บางทีบางท่านอาจจะไม่จำนะลืมไปแล้วบางคน <laughs> ไอเราไม่ลืมนะไอเรื่องราวอย่างนี้ เรื่องราวคุณงามความดี สิ่งไม่ดีเราไม่จำหรอกสิ่งดีๆเราจำ <laughs> นั่นแหละมันจะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว 2,603 ปีเนี่ย ในพุทธกาลเนี่ย นะ ถ้าเราเชื่อในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านนั้นได้ประสาทสิทธิวิชาให้เรานั้นปฏิบัติตาม คำสั่งสอนในเบื้องต้นคือเบญจศีล ปาณาติปาตาเวรมณีเวรมณีก็คือการเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั่นแหละ อทินนาทานาเวรมณีก็คือเว้นจากการ ลักทรัพย์อยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง อย่างทุกวันนี้ ไม่ใช่ของตัวเองก็ยังจะอยากจะได้ใช่ไหมนั่นแหละคุณโยม อันนี้เรื่องจริงนะ เห็นไหมเกิดการ แข่งแย่งกันแล้วทีนี้ใช่ไหม ในสมัยโบราณเขายึดหลักอะไรคุณโยม เราเห็นอยู่เขาเรียกยึดหลักของสันปันน้ำใช่ไหม แบ่งกั้นเขตแดนอย่างนี้นั่นอย่างนั้นแหละ นะ คือจริงๆแล้วในส่วนนี้ในพุทธศาสนาเขาเรียกว่าถ้าเรานะ ทำไว้เนี่ยทำไว้เพื่ออะไรเพื่อให้ลูกหลาน เราเคยถามอยู่ว่าทำไม คนที่เรานั้นนะ ขยันทำงานเพื่ออะไรรู้อยู่ว่าตัวเองนั้นนะสุดท้ายก็คือต้องตายทำไมต้องทำงาน เขาบอกว่าเพื่อให้ลูกหลานได้มีอยู่มีกินเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องชาวไทยเนี่ย ทหารหาญให้กำลังใจทุกท่านเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นการให้กำลังใจเนี่ย คือเขาทำหน้าที่เพื่อให้ลูกหลานเรามีที่ อยู่อาศัย คือมีประเทศมีเอกราชของตัวเองเป็นเอกราชเนี่ยอย่างลูกหลานเราเนี่ยก็ได้ออกไปเพื่อ การแสดงออกในถึงความรักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ ในส่วนนี้ เราก็มองว่า อย่างลูกหลานบางท่านที่ยังหลงผิด ติด เหล้าติดยาบ้ายาเสพติด ทำไมไม่คิดในเรื่องนี้ จะให้ชีวิตนั้นสูญเปล่าเพราะว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลยใช่ไหม คือบอกเขานะ่ะเตือนเขานะคือว่าเตือนสติเขาเขาก็ไม่ฟัง เขาเรียกว่าตายก็ตายให้มีประโยชน์ตายก็ตายให้มีคุณค่า ยังดีกว่า ตายเยี่ยงกว่าสัตว์เดรัจฉาน ที่เราเคยคิดแต่ก่อนเราแบบว่า เป็นคนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สำเร็จเทเมา นะนั่นแหละกินเหล้ากินยา เรามารู้สึกตัวในเมื่อ10 ปีที่แล้ว ว่าเกิดมาในชาตินี้ก็ขอให้เป็นคนดีบ้าง เลิกเหล้าเลิกบุหรี่ ก็เลยเข้ามาปรึกษาอย่างที่เราพูด บวชสักพักจะได้ออกไปทำตัวเป็นคนดี ก็ยาวมาถึงป่านนี้แหละ นั่นแหละคุณโยม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่เราจะเป็นคนดีได้อยู่ที่ไหนก็ดีได้ นะไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่ ในแหล่งชุมชนที่ไม่ดี เราจะเป็นคนดีมันอยู่ที่ไหนเราก็ดีได้มันอยู่ที่ตัวเราพระพุทธเจ้าท่านสอนอยู่แล้ว อัตตหิอัตโนโถตนเป็นที่พึ่งของตน ถ้าเรานั้นน่ะ ทำประโยชน์ให้กับตัวเองให้กับสังคมไม่ได้อย่าทำความเดือดร้อนให้กับสังคม และก็ตัวเองและครอบครัว เพียงแค่นี้ก็เพียงพอ แค่นั้นแหละ ชีวิตคนเรา เกิดขึ้นตั้งอยู่ไปเป็นไปตามกาลเวลา เรานั่งอยู่นี่อีกไม่นานเราก็คงไม่ได้เจอกันหรอกไม่เกิน100 ปีตอนนี้เรา50 ปีแล้ว51 ปีแล้ว นะ อีกกี่ปีล่ะ จะถึง100 ปีไหมไม่รู้ อนาคต อนาคตคือเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนคดๆงอๆนะมันไม่ใช่อนาตรง <laughs> ใช่ไหมแม่น้องเลมันไม่ใช่อนาตรงนะเป็นอนางอ คดๆงอๆมันก็เลยไม่รู้ วันไหนก็วันนั้นแหละ ใช่ไหม นี่แหละก็ขอขอบคุณแม่น้องเล แล้วก็ทุกท่าน